สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับการ reaction กันอีกครั้งนะคะ และวันนี้เราก็จะมา reaction เพลงใหม่ของสาวๆวง BLACKPINK ซึ่งวันนี้ BLACKPINK ปล่อย เอ็ม วี ออกมาใหม่ พอดีเราที่มีเวลาว่างก็เลย คิดว่ามาทำ reaction ดูกับทุกคนดีกว่า คือนี่พยายามหลบ spoil หลบอะไรแบบเต็มที่ไม่ไม่ดู spoil ไม่ดูอะไรทั้งสิ้น เพื่อจะมาดู เอ็ม วี ตัวเต็มว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง แล้ววันนี้ เอ็ม วี ก็ปล่อยออกมาแล้ว เราก็คิดว่า เออ มาทำ reaction กันดีกว่าเนาะ จะได้ดูพร้อมกันกับทุกคนด้วย ว่า เอ็ม วี จะดีขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ location ดีคือแบบสวยเลยอะ เปิดมาด้วยเจนนี่ โอ้ยสวยอะ คือเหมือนแบบ เป็น เอ็ม วี เกี่ยวกับ มีปัญหากับคนรักหรือเปล่า โอ้ลิซ่าแซ่บมากโอ้สวยอ่ะอืมโรเซ่โอ้ยสวยมากเฮ้ยเพลงดีอ่ะ ดีอ่ะดีเออชอบชอบ
No love letters, no X and O's, no love, never my exes, no, no diamond rings that set in stone. To the left, better left alone. Didn't wanna be a princess, I'm priceless. A prince not even on my list.
โอ้ยคุณพยายาม คือแบบ
Love is a drug that I quit.
สวยแซ่บ จริงๆอ่ะ
No doctor could help when I'm lost.
โอ้ยเพลงดีอะแอบนึกถึงเพลง Go Away ของ ทูเอนตี้วัน เหมือนกันนะเนี่ย คือมันไม่ได้ขาย คือดนตรีมันไม่ได้ขายมะเขือเทศ ให้ feel เป็นแบบนั้นอะเออแต่ คือโดยรวมทั้ง Go Away ทั้งเพลงเนี้ยดีทั้งคู่ ว าย จี ทำ เอ็ม วี ออกมาดีเลยรอบนี้ โอ้ คือคนที่ร้องไห้ได้สวยมากอะ จีซูก็คือ สวยทุกช็อต ดีมาก โอ้ยคือสวยทุกภาพ แม้กระทั่งตอนจบเลยอะ จากที่ดู เอ็ม วี จบไปแล้วคือเราชอบฉากที่เปิดมาเป็นการถ่ายนอกสตูด้วยการ ขับรถในทุ่ ในถนนแล้วมีทุ่งกว้างแล้วแบบอุ้ยฉากมันสวยแล้วก็ต่อด้วยท่อน แล้วก็ต่อด้วยการเปิดท่อนแรกของ เป็นของเจนนี่แล้วก็ต่อด้วยท่อนของลิซ่าแล้วก็จีซูโรเซ่คือทุกอย่าง มันเป็นการแบ่งท่อนกันแบบได้ลงตัวมากแล้วเนื้อเพลงมัน น่าจะสื่อเกี่ยวกับความรักที่แบบเหมือนมีปัญหากับคนรักอะ น่าจะประมาณนี้หรือเปล่าเพราะดูจาก เอ็ม วี เราก็ตีความไม่ค่อยเก่งเนาะ แล้ว มันเป็นฟีลแบบเออ เป็นเพลงรักแบบ เหมือนแบบ ก็คือมันเป็นฟีลนั้นอะที่แบบมีปัญหาคนรักแล้วแบบทะเลาะกันรุนแรงแล้วมันต้องมีแบบมันก็มีเออฉากร้องไห้มีฉาก ตีแบบเอออะไรอะเหมือนแบบทุบ ตีของขว้างของอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบเออน่าจะใช่ฟีลประมาณนั้นแหละแต่เรา ชอบฟีลแบบนี้นะคือเพลงเป็นเพลงที่โอเคเลยอะ ทั้งโอเคทั้ง เนื้อเนื้อเพลง เอ็ม วี คือ โดยรวมออกมาดีแล้วเสียงของแต่ละคนอะ ไม่ผิดหวัง คือนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ Blink ไม่ใช่ วาย จี Stan แต่เราชอบเพลงของ BLACKPINK อยู่หลายเพลงเหมือนกัน และเพลงนี้ก็จะจะถูกจัดเก็บอยู่ในเพลงที่ชอบแล้วด้วย ยังไงก็ฝาก เอ็ม วี เพลงนี้ของสาวๆด้วยเนาะ ฝากเข้าไปดู เอ็ม วี กันได้ ช่วยกัน support แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีข้อมูลเราอาจจะไม่เป๊ะเนาะ ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ก่อน แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับนี้ บ๊ายบายค่ะ